โค้ชซิโก้เคลื่อนไหวทันทีหลังทีมชาติไทยเสมอเกาหลีใต้ 1-1 ศึกคัดบอลโลก 2026 วันที่ 22 มีนาคม 2567 ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยหลังเกมบุกเสมอเกาหลีใต้ 1-1 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 3 เกมนี้เกาหลีใต้ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากซนเฮืองมินนาที 42 ก่อนที่ทีมชาติไทยจะมาตีเสมอจากสุพนัทเหมือนตานาที 62 จากผลเสมอเกมนี้ทำให้เกาหลีใต้มี 7 คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไป ขณะที่ช้างศึกมี 4 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตาราง หลังเกมนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยโพสต์ทันทีถึงเกมนี้ว่าในฐานะแฟนบอลไทย คนหนึ่งขอยกนิ้วให้กับทุกคนครับ โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกรอบ 2 เกมที่ 4 กลุ่ม C วันที่ 26 มีนาคมนี้เวลา 19:30 น.ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 10